สวัสดีครับผมวันนี้เกมนะครับวันนี้เล่นนะครับกับวันนี้เป็นเสื้อหมดทีมกับคุณเฟนครับ
โยใหม่
เออเฟนเดี๋ยวกูกล่องกล่องหน้าบ้านเองมึงไปกล่องในบ้านเลย
เน็ตช้าว่ะ
ได้ได้บล็อกแต่ไม่มีอาวุธ บวกวะล่ะ
ว่า
ไม่นึกว่าเฟนไปละไอเฟนเฟนเฟนมาดีแล้ว
มึงไม่เอาของด้านล่างหรอ
ไม่เอาแล้วมึงมาแล้วกูมาข้างในแล้วเนี่ย
เอาดาบปะ ไม่เอาดาบไหม
กูข้ามฝั่งมาแล้วไม่มีแล้วไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฟนกูเจอชุดเกราะ ชุดเกราะยังชาร์จโหด
กูเอง กูเอง
เออดาบมึงมีดาบให้กูแค่นี้ก็พอละดาบมาเร็ว
เอาดาบไป
โอ้ยเฮีย
เอาชุดเกราะมาใส่มั้งดิมึงอะ
ใส่เฮียอะไรแต่
กูมีดาบเพชรมึงอะ
มึงเอาดาบให้กูไอ้กูมีที่ enchant
กูอะไร
ไม่ให้ไอ้เฮียแล้วก็เฮียเลย
<laughs> กูโดนทีเดียวตายเลย
เสี่ยวไงบอกแล้วให้กูเสี่ยวไง
โคตรลาวเลยหนึ่ง
อืมอืมบวกบอบวกบอกูนี่สายโดดใส่นะโดดใส่นะอุ้ยอุ้ยโดนไหลโดนโดนหลอยอุ้ยอุ้ยดาบแม่งโคตรแรง ดาบแม่งโคตรแรง
ดาบทีเดียวอ่ะไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้บริ
ไอ้สัสลูกธนูกูมีเป็นชุดไอ้เหี้ย ตายหนึ่งครับ ดาบ sharpness ชาเอ้ย เอ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่ไม่ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้เอ้ยชนะเป็นไปได้ไอสัตว์ชนะได้ไงวะเนี่ย
ที่ไม่แชมป์เน็ตแชมป์เน็ต
ชนะได้ไงวะสัตว์ คือแม่งกากมาก
เป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน ยังต้องหา
มันแม่งกากไงวะ
บอก
ไปด่าเขาใหญ่เลยกู เฮ้ยไอเฟนเดี๋ยวไอเฟนเดี๋ยวกลับไปตั้งหลักก่อน ที่ทางกัน
กูไม่ได้ดูมึง
ไม่เป็นไร ฉายเดี่ยวก็ได้โหดพอยินไหม
กูรออยู่หน้าล็อบบี้ จบแล้วบอก
เดี๋ยวก็ชนะละ
ดูเฟซรอ
ดาบกู sharpness บวกสองว่ะ ไม่มีธนูให้กูเลยกูมีลูกลูกธนูโคตรหลายชุดอะ กูมีนี้ไม่มีใครมาให้กูเลย ไม่มีนี่ให้จังเลย เด็กสี่คนเหรอ เป็นไงวะ ยามีขวด เหลือสิบกว่าวิเฮ้ยหนึ่งนาทีกว่าโคตรดี ต้องไปหาคนฆ่าแล้ว หรือว่าเรา หรือว่าจะให้เขาฆ่าก็ไม่รู้ เฮ้ยอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย เนี่ยมันอยู่ฝั่งนั้นอยู่ฝั่งนั้นนั่นไงอยู่ตรงนั้นเจอแล้ว กระโดดใส่เลยดิเปิดก่อนได้เปรียบอืมอืมสู้แล้วสู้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  สู้สู้โอเค โอเค โอเคสู้สู้ อีกคนนึงอยู่ไหนอีกคนนึงอยู่โอ้ยอยู่ระยะประชิดเลยโอ้โอ้โหดาบดูดูดาบมันดูดาบมัน ดาบมันไม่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  อืมไม่นะแพ้เจ้าจงตายเจ้าจงตายเจ้าจงตาย ชนะโอ้โห โคตรโคตรฟูอะตอนเนี้ย โคตรฟูอะจริงๆมีถังลาวาปะ เผาของทิ้งแม่ม เหลืออยู่สองคน ผมกับใครไม่รู้ แต่เขาอยู่ไหน กูเจอแล้ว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  เจอแล้วเขาอยู่ตรงนั้น อุ้ยเขาอาจจะมีของโหดมาฆ่าผมก็ได้เฮ้ยกดผิด เนื้อเนื้อทิ้งมาเลยไม่สนใจแล้ว ครับเน็ตสองใช่ไหม โอเคแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ยาฮิวผมไม่เหลือแล้ว เขาอยู่ตรงนู้นนี่หว่า โดนป่ะ ไปเราไปหาเขากันดีกว่า ต้องการยาฮิว เฮ้ย มี ที เอ็น ที นี่ว่ะ โอเค
อดใจไม่ไหว อ่านว่ะ
จะจบแล้วจะชนะแล้วเนี่ย อืมโดนโดนโดนเล่นซะมั่ง ลูกลูกธนูพี่มีเยอะ หนีไปไหน แม่งหนีข้ามเกาะแม่งทำทางข้ามเกาะเอาไว้แล้วอ่ะ อืมยิงสุ่มๆไป ฮะออกธนูลูกธนูเหลือเป็นชุดไม่ต้องกลัว จะสู้ก็สู้ อืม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  อืม ว่าผมไปแล้วผมเอา ที เอ็น ที ไปจุดเลยใส่ใส่เลยดีไหม คือคือลูกธนูเขาหมดแล้วป่ะ อืม โคตรยืดเยื้อบอกตรง อืม มันจะปาไข่ใส่เราแล้ว ปลอดภัยอะโอเค ปาทำไมเยอะแยะไข่อะ ไม่กิน อืม นี่มันดาบ นี่มันธนู power สามเนี่ยทำไมยิงไม่เข้าเลยวะ หืมไอ้เหี้ยแม่งระเบิดโดนกูด้วย เฮ้ยแม่งแม่งหนีกันไปตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหแม่งโคตรเก่งเลย ยอมรับเลยสาวกเลย โคตรโหดเลยมึงนี่เร็วมากเลยเนี่ยกูยอมเลย อืมอืมเร็วเหรอเร็วเหรอเฮ้ยผมว่าผมเจอ Ender Pearl นะ นี่ไง Ender Pearl แล้วก็มียาพิษ อืมระยะเผาขนเลยอย่างนี้อย่างนี้จบแล้วไอ้น้องอ๋อฮ่าฮ่าชนะแล้ว โอเคก็ไปเจอกัน part หน้าสำหรับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมโอ้โหคุณเฟรนไม่ช่วยเลยเลยโคตรกากเลยเดี๋ยว